เมื่อ 24 พย 2566 เรามีกิจกรรมในการเรียนการสอนเครื่องสีเข็มวาด รุ่นที่ 6 ครับ มีนักเรียนช่างสักมาร่วมกิจกรรม 4 คนทำการเรียนการสอนโดยอาจารย์บิ๊กสุทัศน์ อาจารย์ตาล อาจารย์แมนเรดาอิง อาจารย์ซัน การเรียนการสอนครั้งนี้ วาดและสักกันสดๆเลย เป็นการแก้ปัญหาว่าถ้าไม่มีเครื่องก๊อปปี้ ถ้าไม่มีกระดาษลอกลาย จะแก้ปัญหาโดยที่ต้องทำอย่างไรกับลูกค้า ความหมายให้เป็นที่เข้าใจง่ายก็คือ ถ้าเรามีฝีมือในการวาดและเขียนแบบบ่อยๆ งานที่ออกมามันก็จะเป็นลักษณะ original หนึ่งเดียวไม่ซ้ำใคร และงานก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเอง เมื่อลูกค้าเห็นเราเขียนแบบได้ วาดรูปได้ ลูกค้าเห็นลีลาการวาด ลูกค้าก็จะมั่นใจในตัวช่างสักมากขึ้น ในการเรียนการสอนครั้งนี้ เราใช้เวลาสั้นๆ เพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นครับ ส่งท้ายด้วยการรับใบประกาศนียบัตรคนละ 1 ใบ เพื่อให้นักเรียนเอาไปติดที่ร้าน รับงาน รับทรัพย์กันต่อไป เดือนพฤษภาคมปี 2567 เราจะมีกิจกรรมแบบนี้อีกครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ